มามาเก็บเห็ดพี่น้อง มีบ่น้อเห็ด เอาอยู่นี่ก็มี เก็บ ได้ ติดค่ะ ได้ละ ป๊าด เกือบ เกือบ โอ้ยเนาะถือเข้าป่ากันพุ่นน่ะ เกือบเหยียบพี่น้อง เกือบเหยียบเห็ดเกือบเหยียบเห็ด ก็สิมีแมงกินแน่เนาะจ้ะดอกน้อยๆก็บ่เอาดอกเดี๋ยว อ่ะ ปล่อยก่อน เว้ย ตาดีได้ตาเสียด้วยจ้ะ ใส่บัดนี้ ยังเออเฮ้อ ไปต่อไปต่อ สิเหยียบเห็ด ใบไม้มันดันมาจ้ะเมื่อกี้เห็นอยู่ใส่น้อยใส่ นั่น โอ้เสียงรถ ลืมปิด <laughs> ตาไปต่อจ้ะ เอา นี่ก็มี ต่อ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  อันนี้แม่นเห็ดหยังน้อนี่บ่เอาดอกตายเบี้ยแล้วเนาะ <laughs> ย่างต่อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าพบกับหวีสวีเดนจ้า สำหรับคลิปนี้และมื้อนี้หวีสิพาพี่น้อง มาเก็บเห็ด มันปูจ้ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ยามสายๆจ้า ประมาณ10 โมงเช้าเนาะจ้ะก็ย่างไปนำกันเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้า ก็บ่ได้หวังหยังหลายดอกจ้ะ ที่แน่ๆก็คือย่างออกกำลังกาย ได้สุขภาพที่ดีและแข็งแรง ถ้าได้เห็ดน้ำมันก็สิดีกว่าเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆจ้ะ ได้มาสักน้อยนึงแล้วล่ะจ้ะ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่เห็นเห็ดนะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นป่าใหม่ มานำน้องเพิ่นจ้ะ มาอยู่นี่22 ปีวิกะเข้าป่าได้อยู่ 3-4 เทื่อเนาะมั้งจ้ะ เพื่อนๆเพิ่นก็บ่อยากเอาไปนำเพราะว่าไปเหยียบเห็ดเพิ่น <laughs> อันนี้เพิ่นก็เลย แยกจากน้องเพิ่นไปอีกทางหนึ่งพูนจ้ะเห็นแต่กางเกงสีชมพู เอา โอ้หมานอยู่ตัวนี้จ้าพี่น้องจ้า พุ่นน่ะ อย่าปากอย่าปากป้าพุ่นน่ะ นี่ ดอกใหญ่เติบเด้นี่จ้า พุ่นน่ะ โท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  คนผู้หายเห็นเฮ็ดแล้วปะที่นี่ นี่สิอยู่จังสี่นะจ้ะ ต้องตาดีๆตาดีได้ตาร้ายเสียจ้ะ เดี๋ยวขอเวลา ว่างกล่องเอากลุ่มนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า พุ่นน่ะงามคักเนาะเหลืองอลามจ้า เก็บเอาจ้า เก็บก่อน เดี๋ยวตัดขาจ้ะ ถ้าสิทั้งเก็บทั้งตัดขาให้พี่น้องเบิ่งคลิปก็จะยาวจ้ะพุ่นน่ะอยู่จังสี่นะจ้ะ นี่ ต้องเปิดดูจ้าเขาอยู่ใต้หญ้าจ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะ พุ่นน่ะ ดอกใหญ่บ่เนี่ย เอาก็ต้องค่อยๆเอาอะจ้ะเพราะสันมันสิหัก นี่ก็ดอกหนึ่งจ้า ดอกนี้งาม สวยไหมจ้า เก็บใบนี้ก่อนจ้ะ นี่ก็อีกดอกหนึ่งจ้า เสียงเครื่องบิน <laughs> เอ้า ว่ามันมีดอกเดียว นี่สวยๆจ้ะ ย่างต่อจ้ะ ป๊าด อันนี้คือดอกใหญ่แท้ มันบ่แม่นอันนี้ดอกเห็ดตายเบื่อกับดอกใหญ่เนาะจ้ะ <laughs> ป๊าด อันนี้แหม ยืนเทอเลอร์อยู่ท่าบ่ นี่ ไปเบิ่งดูจ้ะ โอ้ยเนาะ เฒ่าแล้ว มาพ้อกันตอนเฒ่าก็กินกันบ่ได้เด้อจ้า เอาเก็บไว้ให้เป็นเชื้อเนาะจ้ะเนาะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่ๆ ตั้งเทอเลอร์อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> สะออนเนาะจ้ะเนาะ ย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้องจ้า บัดป่านี่ก็ฮก แต่ว่าเมื่อกี้เห็นสีเหลืองๆ จ้า สีเหลืองๆ สิได้เห็นบ่ล่ะ ป๊าด เห็ดอีหยังจ้ะนี่ โอ้ย สิล้ม <laughs> อันนี้เห็ดตายเบี้ยกินบ่ได้เด้อจ้ะ นี่ เห็ดที่ตามหา เจอแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่เนาะ กลุ่มหนึ่ง เห็นแวบๆ อีก เห็นแวบๆ อีก ป๊าด พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่จ้า <laughs> คนบ่เคยหาเห็ด หาเห็ดบ่เป็น เห็นสะออน น่าจะเห็นส่ำนี้ก็ได้ ปะโถ พุ้นน่ะ อย่าว่าบ่เห็นเห็ดเด้อ เห็นอยู่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ พุ้นน่ะ เห็ดมันปูจ้า โอ้ย ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วจ้า เดี๋ยวจักหน่อยสิเต้นรำ <laughs> เต้นรำให้เห็ด ป๊าด มันเห็ดอีหยังนั่นน่ะ นั่นแหละเห็ดขอนจ้า เดี๋ยว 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 มุด โอ๊ย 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 มุดไปว้ายป๊าด อันนี้บ่แม่นเห็ดตายเบื่อเด้อจ้ะอันนี้บ่แม่นเห็ดกินได้ คือหวีบอกละจ้าวิธีอันถ่ายรูปฐานนี่เด้อจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ ถ้าเพิ่นอยู่น่ะเพิ่นสิอยู่นำกันจ้าอยู่เป็นกลุ่มนี่ พี่น้องว่าเห็ดอีหยังจ้าภาษาสวีเดน trattkantarell คือหวีบอกเลยจ้ะเนาะนี่เนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มันบอกแล้วถ้าพ่อเพิ่นเห็นบ่พุ่นน่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้แสงแดดแสงแดดง่ายออกมา พุ่นน่ะพุ่นน่ะ นี่เบิ่ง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  โอ้ยข้าตะเบิ่งเห็ด ไม่จิ้มตาเมื่อกี้นี่ <laughs> เอาม่วนอยู่ผู้เดียว บ่ได้มาผู้เดียวจ้ะมาสองคนแต่ว่าแยกย้ายกันป้าดน่ะบอกแล้วว่าเห็น จักสิเอาอันใดแน่เนาะจ้ะนี่เนาะ ได้ยินเสียงนกบ่จ้าทีวีเงียบนี่วีให้พี่น้องฟังเสียงนกพุ่นน่ะ ป๊าด พี่ โอ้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 ลมลมลม <laughs> ม่วนผู้เดียวก็เป็นมาที่เอ้า พุ่นน่ะ พี่ ป๊าด มีอยู่ปีหนึ่งเคยเจ็บ เคยเก็บ 17-18 ปีที่แล้วนะจ๊ะเราก็ตากแห้ง ไปให้แม่ให้ น้าให้พี่น้องกินจ้า พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเอาโลดนี่ หลายคักหลายแน่ วิก็สิเก็บ ไปนำหมดละจ้านี่ <laughs> เพราะว่าถิ่มไว้มันก็สิแก่นะจ๊ะเนาะนี่กำลังกิน กำลังแซ่บเอาไปผัดก็แซ่บ โอ้เหยียบเหยียบ <laughs> มัวแต่ถ่ายคลิปมัวแต่ถ่ายวิดีโอหลาย ม่วนอยู่ผู้เดียวบัดนี้พี่น้องจ้า โอเคจ้าพี่น้องจ้าบีขอว่าง กล้องเก็บก่อนจ้ามันเก็บบ่ถนัดเนาะจ้าเนาะ นี่เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้าถ้าเห็นดอกหนึ่งนี่ ถ้าบ่เบิ่งดีๆสิเห็นบ่จ้าอยู่ข้างใน นี่ นี่ข้างใน อันนี้คือเห็ดมันปู จ้ะ เห็นแล้วก็เก็บจ้ะเงียบจักหน่อยให้พี่น้องฟังเสียงธรรมชาติ ฟังเสียงนกจ้ะ นี่ก็เป็นกลุ่มหนึ่งจ้ะ ถ้าดอกน้อยๆจังสิหวีสิปล่อยไว้บ่เอาจ้ะ ดอกน้อยๆนี่ก็มีอยู่เนาะจ้ะนี่เนาะ นี่ แบบนี้อีกนี่ ดอกน้อยๆ เก็บไว้ ให้มันใหญ่ให้คนอื่นเอา หรือว่ากับปีหน้าค่อยมาเก็บเอา ให้เพิ่นเป็นเชื้อเนาะจ้ะเนาะ เก็บไว้ รักษาธรรมชาติจ้ะนี่ ดอกตุปุติปีน้อยๆ ตาฮักเนาะจ้ะเนาะ <laughs>